สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะเราจะต้องเดินตามไปหาน้องเลยนะคะ
หาน้องเอ๋ยที่กาญจนบุรีค่ะ
ไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่
เพชรบูรณ์บ้านยายบูรณ์ค่ะ กำลังเดินทางต่อไปกาญจนบุรี
ใช่
บ๊ายบาย แล้วเจอกัน บน บุญจ๋าพร้อมยัง
พร้อมมาก
พามาที่
Go to เมืองกา
ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
เสร็จแล้ว แม่แม่ลงมาจะกลับบ้าน
จุ่มอะไรมาจ๊ะ
ให้จุ่มมาจ้าแล้วก็เออ ด้านนี้นะคะ ใช่ไหม ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่
ก้าน
อ่างทอง
ทุกทีมันมีก้านไม่ใช่เหรอ
นะคะ
ไม่ใส่ ก้านกล้อง
คนคนนั่นต้องอยู่ข้างหลังนะคะไม่ใช่รถเรา รถยายบูนค่ะ ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเราเราต้องมีตอนถุงไหมคะซื้อตอนถุงมา ตอนเป็นตอนถุงพ่อแม่สั่งให้นะคะ
พ่อแม่สั่งให้ แล้วมากับใครคะ
มากับน้องนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมาก น่ารักมากเลยเดี๋ยวเรา เอ๊ะ ไม่ได้ พ่อเดี๋ยวอุ้ยน้องออยา
นี่คืออะไรคะ เดี๋ยวดูกล่องรอบๆก่อน
ที่ไหนดีกว่ากัน ที่นู่นน่าจะสวยกว่านะ แต่ว่าที่นี่มีอาหารเช้าไง
ว้าว
ไม่เราได้
อะไร
เหมือนที่ร้านน้ำ ไอ้สาว มีในจนอีก
อยากได้
ว้าว
งั้นแกะดู แกะแม่
อ๋อไม่เป็นไรให้น้องถือหน่อยลูก
เอากล่องมาให้น้อง
ตาจิ้นด้วย มันเจ็บให้เลยแม่
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลยแบบ แบบ ไปที่ถามนะคะ อันนี้เลย นี่จะเละ
อันนี้ตัวที่สองจะได้อะไรนะ
อะไรที่ถาม ที่สองเนาะโอ้
บางทีก็
เอ้ยเอ้ย
น่ารักมีตัวนี้
พี่พูดได้อะไรวะ ว้าว
ป้า ดูการ์ด ดูการ์ดไหม
ไม่เอาดูตา
อ๋อห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
ที่หนูชอบ
โอ้ ได้ตัวที่อยากได้ทุกอันเลยคุณโชคดีจัง
อะไรอ่ะ
อ่ากันชื้น
กันชื้น
เดี๋ยวไปดู
อัพเซ่
สรุปสองตัวมีอะไรบ้าง
ง่วงไหม
ถือทั้งสองตัว ได้อะไรบ้างคะสรุป
ไม่นะทำ
ได้ตัวสาวแบบบับเบิ้ล
ตัวอะไร
ได้ตัวได้ตัวที่ได้ตัวแบบไหน
มานั่งกับพี่ปุ่นไหม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ
ได้ตัว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่จ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
บ๊ายบาย
มานอนกับพี่ปุณไหม มาไหมคะ
จุ๊บ
มาเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
เรากำลังจะไป กินก๋วยเตี๋ยว
ใช่เราไปเที่ยว นี่มอม้าฟาร์มนะคะอย่าเพิ่งปิดพ่อ
เรียกเพื่อนมามันไปจริงจังไปคู่นะ น่าอร่อยสุด
เลยปุ้น
เป็นเดินมาดูสิ
แม่เนี่ยมีครูสอนเยอะเลย ไม่อยากไปเรียนนะ แค่ไข่ถามค่ะ
คืออะไรหรอ
พ่อเจ๊ให้หน่อย
พาพ่อไปดูม้าหน่อย
ไหนมาไหน
ในคอก ขี่วัว สไลด์ลงมาเลยเพื่อน นั่ง <laughs> เออ ไปเทควันโด ไปเทควันโดเดินไม้ถือ ห้ามตก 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 ตก คือหมูแคระ หมูแคระอะไรตัวอ้วนจัง หยุด ถึงได้แล้ว ไงเพื่อน ไงเพื่อน เพื่อนของพี่ปุณ
ขอด้วยแม่
ทำไมสีแสดจังสีโทรศัพท์อ่ะทำไมสีกล้องเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมสีกล้องเป็นอย่างนี้
ยังคุณเดินไปฝั่งนู้นก่อน มันชันนะ มันชันนะ มันแดดมันปิดแล้วไง
ทุกคนค่ะวันนี้นะ เรานะคะจะไป บนหอคอยบนหอคอยที่
หอคอย
<coughs> ที่เราอยู่ตรงอะไรนะ
หอคอยอยู่มอม้าฟาร์ม
ไม่ใช่ ช่วยด้วย อันนี้เราจะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ดูบรรยากาศรอบๆสูงมาก
ใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อวางไว้เลย วางตั้งไว้เลยค่ะ
ของโปรด
อ่ะตบมือหน่อยหวัดดีสวยๆหวัดดีสวย
บ๊ายบา ยเนี่ยบายกล้องหน่อยนะ
ๆอะไรแหละ
เร็ว
เรียนกอไก่อยู่ค่ะ อะไรดีดี อยู่ห้องน้องเอยค่ะ
ตบมือกันตบมือสวยๆอ่า
เฮ้ยเก่งจังเล
จ้าเนี่ยจ้า
ย
สวยดิหวัดดีไงสวย
สวัสดี
ว้าว
ๆทุจ้าสวยๆกันทุจ้าเออทุจ้ากันทุจ้าทุจ้า
จ้าก่อน จ้าสวยๆยิ้มหวาน
สวัสดีค่ะ
ทุจ้า
หน่อย
สวัสดีค่ะ
ตัวเหวนล่ะ
โอเวน
ไปไหนแล้ว
โอเวน
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปไหนแล้ว
สวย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  ทุจ้า
นี่เดินทางปลอดภัย
แม่วันนี้ป้าปีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ายัง น้องยายก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่กลับบ้านแล้ว
คุณมารักกันกับน้อง
บ๊ายบาย
ได้จุ๊บได้จุ๊บได้
คุณมารักกันกับน้อง
เร็ว รักน้องก่อน เร็ว
บ๊ายบายแล้วเป็นพี่กลับแล้ว
ต้องบอกน้องว่าอะไรโทรมาก็คุยด้วยหน่อยนะ
คุณ คุณมารักกันกับน้องเลย
ไม่ใช่เอาแต่ใส่หูตรงเนี้ยมันไม่เห็นหน้า
ไม่รู้เรื่องแย้งอย่างเดียว
ตอนโทรมา
ยังไม่รู้เรื่อง
รักกันกับน้องเลย
จุ๊บมือจ้า
จุ๊บน้องทีจุ๊บน้องทีแล้ว
อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน
น้อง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 พังแล้ว
จุ๊บ
จุ๊บเร็ว
น้องฟ้ากล้องกัน
จุ๊บน้อง
เร็วๆดันปั๊บกันจุ๊บปั๊บกัน
คุณ
คุณจิ๊บ
เร็ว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 
จุ๊บน้องจุ๊บ
เออ นั่น